สวัสดีครับผม ป้อหนานต่อ คนเมืองแจ่มครับ โอ้ วันนี้ป้อโต้ไปตัดข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะครับ นี่จะมาโม่ไว้หื้องัว เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งเนาะ ปะโต้ อาหารงัว หญ้าสดได้เขียมหน่อย เพราะว่าบ่ได้ปลูกเอาไว้ นี่เป็นข้าวโพดหวานนะครับ โอ้ งัวมักเด้อ นี่แม่ขาวลูกได้ตั๋วละ ถุงทองนะครับ นี่แม่แดงน้อย นี่ก็มีลูกนะครับ ก็หาได้ลูก นี่แม่แดงใหญ่ยังบ่ได้เตื้อครับ ก่ำลังเช็คตองอยู่นะครับ มีเครื่องโม่น้อยๆ นะครับ มอกมันปอกิ๋น ก็พอดีข้าวโพดหวานเปิ้นหื้อฟรี ก็เลยไปตัดมานะครับ ก็มาปั่นมาโม่เอา ถ้าว่าจ้งหื้อมันเป๋นต้นนี่ เสียดายของนะครับ มันเล็มกิ๋นแต่ใบอย่างเดียว นี่ถ้าเฮามาปั่นมาโม่นี่มันกิ๋นหมด บ่เสียของนะครับ ก็งัวสามตั๋วบ่ได้ครับ สามสี่ตั๋ว ตึงลูกมันก็ห้าตั๋วเนาะ เออครับ ห้าตั๋ว ก็ปอกิ๋นอยู่นะครับ แต่ก็อยู่บ่ได้เมินนะครับ ไอ้มาม่าก็มีเหมือนกั๋นนะครับ เปลือกข้าวโพดแห้ง โอ้ ถ้ามันบ่มีกิ๋นเมื่อใดมันนะครับ ต๋ามก๋างต้งก๋างนาน้ำก็บ่มีละบ่าเดี่ยวนะครับ ปลูกหญ้าบ่ได้ ก็เลยจ๋ำเป๋นต้องใจ๊รูปแบบนี้นะครับ เฮาเอาข้าวโพดมาโม่ แล้วก็เก็บใส่ถุงหมักเอา นี่ก็เปิ้นบอกนะครับว่า เออ มันเก็บไว้ได้เมินนะครับ ความสดของมันไว้ได้เมิน หมักแล้วไว้นะ เฮาก็เอาใส่ถุงแบบเนี้ยครับ เฮาโม่แล้วก็โกยใส่ถุง เนี่ย พอโกยใส่ถุงอย่างเรียบร้อย พอเต็มปุ๊บนี่ เดี๋ยวเฮาจะดูดอากาศออกไปสูญญากาศนะครับ นี่ก็หันวิธีก็ดูในยูทูบคนอื่นทำเหมือนกั๋นครับผม เปิ้นแนะนำมาก็ลองทำดูนะครับ เพราะว่าเฮาเอามาละไว้มันแห้ง งัวบ่ค่อยกิ๋นเต้าใด ถ้าหากว่าเฮามาโม่อี้นี่ เก็บไว้นี่ งัวมันกิ๋นดีนะครับ นี่ใจ๊เครื่องดูดฝุ่นเอา <laughs> ดูดฝุ่น ดูดอากาศออก ดูดจนอากาศออกหมด แล้วก็ไปสูญญากาศเลย เฮาก็จะเก็บไว้ได้เมินหน่อย เก็บไว้ได้เป็นเดือน แต่นี่ถ้าจะบ่ถึงเดือนนะครับ ได้ไปกี่กระสอบ มันก็กินไปเรื่อยๆ นะครับ มันบ่เหมือนอาหารหมูเนาะ ไปซื้อเป็นสำเร็จรูปมา นี่อาหารสำเร็จรูปก็มีนะครับ เพียงแต่ว่าหื้อกำน้อยบ่ได้ โอ้ อั้นบ่ไหวครับ ต้องกินหญ้ากินฟางนะครับ โอเคครับผม วันนี้ลากันแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยเนอะ สวัสดีครับ